สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวเด็ดเลขดังงวดประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆรายการของเรากันอีกหนึ่งงวด ที่เมื่องวดที่แล้วก็ได้โชคได้ลาภกันไปจากข่าววันกองทัพไทยที่แอดคัดมาให้ได้เลข 97 เป็นรางวัลเลขท้าย 2 ตัวกันไปสำหรับงวดนี้ชุดเลขดังชุดเลขคำนวณที่น่าสนใจจะมีอะไรกันบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ ข่าวแรกวันนี้เริ่มต้นกันด้วยข่าวของเจ้าของบ้านผวา งูจงอางแอบเลื้อยเข้าบ้านเป็นตัวที่ 4 ในสัปดาห์เดียว โอ้โห ปกติมาตัวเดียวก็แย่แล้ว แต่นี่มาซะ4ตัวในอาทิตย์เดียวเลย นี่เอาจริงๆต้องไปตรวจหาแล้วนะว่าทำไมมันมากันเยอะขนาดนี้ แล้วคุณผู้ชมดูจากภาพตัวไม่เล็กเลยนะครับ เอาเป็นว่างานนี้เข้าทางคอหวยอย่างเราแน่นอนสำหรับตัวเลขที่น่าสนใจจากข่าวนี้แอดจับคู่มาให้เป็นเลขได้ 42 43 54 64 84 4 มาเพียบเลยนะครับ ข่าวต่อไปอันนี้ก็เป็นข่าวแปลกเหมือนกันกับข่าวผงะจระเข้มาหานอนในห้องน้ำกลางดึก แถมเจ้าของบ้านก็เชื่อว่าเป็นวิญญาณของพี่ชายที่เพิ่งเสียไปเมื่อไม่นานมานี้ ตนเองเนี่ยไม่สามารถเดินทางไปร่วมบำเพ็ญกุศลได้ วิญญาณของพี่ชายจึงมาหา อันนี้ก็เป็นเรื่องของความเชื่อความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับเอาเป็นว่าชุดตัวเลขที่น่าสนใจของข่าวนี้แอดจับออกมาได้ 6 7 3 2 3 3 4 9 2 2 ข่าวต่อไปอันนี้ก็แปลกเหมือนกัน แถมยังเป็นการรอดตายปาฏิหาริย์ของน้องหมา ที่เจ้าของรถเนี่ยบอกว่าไม่รู้ว่ามันมาจากไหนมันมาเมื่อไหร่ รู้อีกทีก็คือจอดแวะกินกาแฟ แล้วมีคนเห็นน้องหมาเนี่ยติดอยู่ใต้ท้องรถ โชคดีที่ไม่หล่นและไม่ถูไปกับพื้นตลอดทาง แต่ก็คงร้อนน่าดู เจ้าของโพสต์เนี่ยก็บอกว่าต้นขับรถมาจากแก่งกระจานกำลังจะไปบางบัวทอง โอ้ไกลมากเลยนะครับเนี่ย ก็เลยตั้งชื่อให้กับน้องหมาตัวนี้ว่าเด็กหญิงโชคดี งานนี้ต้องจัดเป็นชุดเลขสวยๆ นั่นก็คือ 188 88 18 25 02 ข่าวต่อไปพักเรื่องของสัตว์มาเป็นข่าวของคนกันบ้างกับข่าวรอดตายปาฏิหาริย์รถบรรทุกชนกับรถกระบะพุ่งตกคูน้ำโชคดี 6 ชีวิตบนรถกระบะรอดตายอย่างหวุดหวิดถ้ายังจำกันได้เมื่องวดที่แล้วเนี่ยข่าวรถจมน้ำมาเต็มๆเลยแต่ว่ามันมาใกล้ช่วงวันหวยออกแอดเลยทำไม่ทันไม่อย่างนั้นอยู่ในเทปรายการเมื่องวดที่แล้วอย่างแน่นอนแต่สำหรับข่าวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมลองดูภาพเอาละกัน ชนแรงไม่น้อยเลยนะครับเนี่ยสำหรับตัวเลขที่น่าสนใจของข่าวนี้ก็คือเลข 41 36 63 62 18 ปิดท้ายรายการด้วยข่าวแปลกของคุณยายคนหนึ่งที่เขาเคลมตัวเองว่าถูกหวยมาตั้งแต่กลางปี 63 ต่อเนื่องมาจนถึงปี 64 อะไรมันจะดวงดีขนาดนั้น คือคุณยายเนี่ยเขาเล่าว่าแต่ก่อนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นคนโชคดีอะไรจนได้ไปขอต้นโพนำโชคจากเพื่อนบ้านมาปลูกพอต้นโพเนี่ยเริ่มออกใบสีแดงเมื่อกลางปี 63 หลังจากนั้นเสี่ยงโชคอะไรก็ถูกหวยมาโดยตลอดไม่ว่าจะเอาเลขอันนู้นเลขอันนี้เสียงตุ๊กแกร้องในบ้านเนี่ยไปตีเป็นเลขก็ยังถูกอีกว่าซ่านงวดนี้เราเลยขอตามเลขที่แกชอบกันบ้างชุดเลขที่แกชอบงวดนี้ก็คือเลข 566 79 67 211 66 อันนี้เป็นชุดเลขที่ได้จากจอมปลวกหน้าตาแปลกประหลาดคล้ายคนมีตามีหูมีจมูกมองดีๆมีแขนด้วยเขาว่ากันอย่างนั้นนะ รายการข่าวเด็ดเลขดังเป็นเพียงแค่การวางตัวเลขให้กับคนชอบเสี่ยงโชคเท่านั้นการเล่นมีความเสี่ยงควรซื้อตามกำลังที่มีไม่สนับสนุนการเล่นพนันผิดกฎหมายทุกรูปแบบแล้วกลับมาพบกับรายการข่าวเด็ดเลขดังกันได้ใหม่ในงวดต่อไปสำหรับงวดนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงปังรับทรัพย์รับโชคกันทั่วหน้าทุกคนครับสวัสดีครับ